คุณภาพการศึกษาที่ตกต่ำ เราไม่สามารถโทษครูได้ โทษนักเรียนได้ โทษผู้ปกครองได้ โทษผู้บริหารได้ เพราะมันเป็นวัฒนธรรม ที่สอนแบบ passive learning มาตั้งแต่ต้นทาง ครูก็มาสอน passive learning เด็กก็เลยเรียนแบบ passive learning ในขณะที่ผู้ปกครองเอง ไม่ทราบว่า ความรู้กับเนื้อหาเนี่ยมันต่างกันอย่างไร ก็เลยปล่อยให้เด็ก ฟังอ่านท่องสอบ แล้วก็ลืมนะครับเนี่ยเราจึงมาแก้ปัญหาตรงนี้ โดยใช้มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี เป็นตัวแกนเลยในการเริ่มผลักดันแล้วให้ระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเกี่ยวกับครูทั้งหลายเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปทั้งประเทศครับ สิ่งที่ฝากบอกโรงเรียนทุกโรงเรียนคือนะฮะ ในช่วงเวลาที่เด็กเริ่มเรียน ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึง 19 ปี บางโรงเรียนเด็กไม่เคยมีความรู้เลย บางโรงเรียนเด็กไม่เคยบรรลุ ตัวชี้วัดแม้แต่ตัวเดียว และไม่เคยก้าวไปถึงมาตรฐานแม้แต่มาตรฐานเดียว เพราะเป็นการสอนแบบ passive learning หมด เพราะฉะนั้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ใช้ความพยายามในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ให้ได้นะครับ เด็กไทยจะได้ประโยชน์ ถ้าเด็กไทยได้ประโยชน์มากๆ นั่นก็คือการยกระดับสังคมไทยให้เกิดประโยชน์ได้อย่างแท้จริง ถ้าสังคมไทยเป็นสังคมที่มีฐานความรู้นะครับ รัฐบาลจะปฏิรูปจะยกระดับเศรษฐกิจสังคม การเมือง สาธารณสุขจะทำได้ แต่ในขณะนี้ทำไม่ได้ครับนะเพราะประชาชน 70% ไม่มีฐานความรู้ของประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงใช้กระบวนการศึกษาเนี่ยพยายามที่จะกระตุ้นเพื่อให้เกิดการรองรับตรงนี้ให้ได้ครับ